สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม rik นะครับผมกลับมาสู่เกม Hero Universe ครับหรือว่า HON นั่นเองนะฮะตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในรายการ HON Random Series นะครับซึ่งเป็นรายการที่ผมเนี่ยจะกดเข้าไปดูนะครับเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่นะครับผมในโหมดให้คำแนะนำการเล่นนะฮะก็คือเข้าไปแล้วก็ไปพากย์นั่นเองนะซึ่งเป็นการสุ่ม 100% นะครับไม่มีการเตรียมกับใครมาเลยนะครับผมแบบว่าพี่ครับกดเข้ามาดูรหัสผมหน่อยชื่อนี้นี่อะไรประมาณนี้นะครับผมจะไม่กดเข้าไปดูนะฮะซึ่งเป็นการ สุ่ม 100% นะครับก็ตามชื่อรายการนั่นแหละนะโอเคซึ่งเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคร้ายในวันนี้ฮะ เอาใครดีเอ่ยวันนี้ ชื่อมึงแต่ละคนนี่เอาคนนี้เลยกูจะไม่อ่านชื่อแล้วจังหวะนี้กูไปเลยนะครับอันนี้อะไรเนี่ยป๋องเดอะโจ๊กเกอร์ครับโอ้โหป๋องเดอะโจ๊กเกอร์เขาตอบรับมาแล้วนะครับผมโอเคใครที่เข้ามายังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดด้วยละกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์แล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้เลยนะครับว่า คลิปเป็นยังไงบ้างอย่างนั้นอย่างนี้นะครับสามารถแนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับ ซึ่งกระแสตอบรับของ HON Random Series เนี่ยออกไปเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับเพื่อนๆบอกว่าเสียงแบบนี้ยังพอโอเคนะยังนี้ผมก็ทำคลิปออกมารัวๆแน่นอนนะซึ่งผมช่วงนี้ผมไม่ค่อย อยากเล่นเองขี้เกียจนะครับผมมาพากย์แบบนี้สบายกว่านะครับซึ่งเข้ามาจังหวะนี้เอาตัวตายไปแล้ว <laughs> ซึ่งเล่นเป็นไนโตรนะครับโอเคจัดไปผ่านไปแล้ว20 นาทีนะครับเป็น เขาเรียกอะไร3ทางนะฮะ CM หรือ Normal นะครับผมน่าจะเป็น CM นั่นแหละ นะโอเคผ่านมาแล้ว20 นาทีนะฮะเกมนานแล้วนะครับผมมาได้ก็บวกกันแล้วนะฮะรู้สึกตัวจะตายไปแล้วด้วยนะครับผมเอาดิเอามังกรยังยืนงงอยู่เหมือนกันนะฮะโดนสตันเนี่ย นะฮะฮีโร่นะครับทีมเราครับผมมีไนโตรนะครับวิสเลเยอร์แม็กมัสนะผมอดีเดลีนแล้วก็ดากอนิกนะครับส่วนทีมนู้นนะครับมีเฟดด็อกเตอร์ริเพลเซอร์นะครับผมมีไฟเลอร์นะฮะรีเจเนนะครับผมแล้วก็โพลีวอกนะฮะโอเคจัดไปนะผมได้มันเป็นรองเท้าวาร์ปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาเรื่องไหมล่ะ เลยนี่ว่าจะออกโคเด็กหรือยังไงฮะ <laughs> ไอ้ที่มันตีไอ้อะไรวะไอ้ที่มัน500อะฮะเนี่ย นะผมมีบอร์ดติดตัวมาด้วยนะฮะทำเป็นเล่นไป นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ในเกมกันบ้างดีกว่านะฮะสกอร์เราตามมาอยู่นะครับผมแต่ว่า เรื่องป้อมก็เท่ากันนะ ก็ห่างแค่เรื่องสกอร์แล้วก็เวลแค่นั้นเองนะครับผม แต่ก็นั่นยังวัดอะไรมากไม่ได้นะฮะซึ่งตอนนี้เล่นบนเหมือนจะบวกนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราไปบวกไม่ได้ฮะเพราะว่าวาร์ปยังติด cooldown อยู่นะฮะแบบนี้ก็ดันป้อมไปหน่อยเลยไหม ปักวอร์ดด้วยนะฮะ ทีมเขาตายไป3ครับตอนนี้เหมือนจะไล่ๆกันอยู่นะ แต่ว่าเราก็ดันป้อมนะครับผมมี1วิตัวเกิดด็อกเตอร์รีเพลเซอร์นี่เองครับโอ้โหมาวาร์ปแบบนี้ไม่ต้องถามว่าใครนะฮะ อ้าวด็อกเตอร์เอาว่ะแม่งเอาด้วยว่ะเฮ้ยโอ้โห mana หมดกลับบ้านไม่ได้นะฮะเอาด็อกเตอร์ฮะ damage คืออะไรอุ้ยมีรีเจนแนมาครับเรียบร้อยฮะ แหม มากันดีเหลือเกินเนาะแต่เราได้ป้อมครับก็ถือว่าโอเคนะ
ระวัง
ระวังซะด้วยนะฮะรู้สึกจะออกคีไหม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไม่แน่นะฮะคีมันไอ้นี่แค่อันเดียวไม่ใช่เหรอ นะผมก็ต้องดูฮะว่าจะออกอะไรนะผมกิ่งไม้นี่ยังไม่ขายเลยนะฮะโอ้โหเก็บไว้เป็นคลังสมบัติอะไรประมาณนั้นเลยทีเดียว นะ step ใคร step มันฮะอาจจะเป็นต้นไม้เครื่องรางให้เก็บไว้ใส่ตัวนี่จะชนะอะไรประมาณนั้นนะฮะหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้สึกจะมีการบวกนะครับมึงอย่ามัวไปดูนมสาวในเฟซเลยครับมันเล่นเกมก่อนที่โถ
ระวัง
อุตส่าห์มีคนเข้ามาดูโถโถโถนะแต่ว่ารู้สึกทีมเราจะตายนะครับแหม
ถอยไป
ถอยไปถอยไปนะฮะน้องแม็กบอกอย่างนั้นนะครับผม โอเคซึ่งตอนนี้เราจะมาดูการบวกกันระหว่าง creep นะครับแล้วก็มี Defiler มาเสือกนั่นเอง นะครับผมลัด creep จังหวะแน่นอนมากนึกว่า pro player นะครับผมโอเคเกิดแล้วฮะมายังไงฮะดูซิว่าจะออกของอะไรยังไม่ออกด้วยนะฮะของไว้อย่างนี้แหละนะครับผมจะอ้าวเรียบร้อยเลย creep ตายนะ <laughs> แต่ดูจากสถานการณ์ในเกมนี้ผมว่าชนะได้นะเพราะทีมนู้น late ผมว่ามันแปลกๆนะครับผมก็มีแค่ด็อกนะฮะ ผมว่ามันไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะฮะเขาจะโหด สุดยอดสุดยอดนะฮะแต่มังกรทีมเรานี่เลเวลนี่พาไปนู่นแล้วนะครับ20เลยทีเดียวนะฮะโคตรจะเถื่อน ช่วงนี้มังกรนี่ฮอตฮิตมากนะครับในโต๊ะเหมือนกันนะ คนเล่นเยอะนะครับไม่รู้ทำไมนะครับ มึงบังคับงี้มึงไม่รู้สึกแปลกๆบ้างเหรอเนี่ยนี่มึงเล่นเองปะเนี่ย ฮะ แปลกๆนะฮะทำไมจอแบบมันหันนู่นหันนี่อะไรเงี้ยฮะ เขาอาจจะถนัดอย่างนั้นหรือเปล่ายังไงโอ้ด็อกเตอร์ฮะหลบแบบโคตรพลิ้วตอนนี้นี่โดนพายุเข้ามา1ดอกครับมี one shot เข้าไปนะครับผมซึ่งในโตกูอยู่ไหนในโตกูอยู่นี่นะฮะโอ้โหคุมตัวได้แบบเฟี้ยวมากฮะ กดยาหน่อยไหมกดแล้วนะครับผมเอาน้องแม็กฮะ ulti เข้าไปสวยงามยิงทีนึงได้ไหมไม่ได้ฮะแต่ก็ตายถือว่าคุ้มนะครับผมทีมเขาตายไป3ที่เราตายไป1ฮะ แต่อะดรีนาลีนก็เกือบตายแล้วนะครับผมเลือกแค่นี้กูเรียกว่าตายดีกว่านะครับพูดเล่นฮะ แทงป้อมซะด้วยจังหวะนี้แทงป้อมด้วยบึ้นบึ้นกลับมาฮะตังมีอยู่ 2,600 ครับ คนอะไรมันจะรวยขนาดนั้นนะฮะใช่ไหม ปักวอร์ดซะหน่อยนี่แหละเล่นเองวอร์ดเอง carry เอง นี่แหละเขาเรียกว่าคนที่แบบสุดยอดนะฮะ เป่าเล่นด้วยมังกรกูโหดไหมล่ะ โอเค เติมยาครับโอ้โหวอร์ดอีกครับ ตัวอย่างที่ดี นะฮะ เอาเรื่องครับได้เรื่องอยู่นะครับคนนี้นะครับผมผ่านไปแล้วนะครับ24นาทีนะสกอร์ก็ยังตามอยู่นะแต่ว่าอ๋อเมื่อกี้นี้เห็นชัดๆเลยว่าได้เปรียบนะฮะ นะครับผมแล้วเอากิ่งไม้มาส่งแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เอามาส่งทำไมวะ นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะฮะมีการสั่งมาว่าบวกหน่อยอะไรอย่างงี้เข้าใจไหม มังกรนี่มึงบินถ้าแบบมึงไม่เกรงใจไนโตรกูเลยนะฮะ ไนโตรนี่ประมาณ50วิกว่านะครับจะได้ warp นะครับผมมังกรนี่มึงไม่กี่วิก็ได้ warp นะฮะมึงสงสารคนหน่อยนะคือมังกรแม่งเวลาอยู่ทีมเดียวกับเราเนี่ยเราเป็น carry แม่งเราจะไม่ได้ฟาร์มเลยนะเพราะแม่งมันจะบินไปตลอดเลยนะครับผมแล้วเราจะไม่ได้ฟาร์มอ้าวจ้าเอแล้วเรียบร้อยครับ หันจอไปแป๊บเดียวนะครับตัวไปอยู่บ่อเลยนะฮะตอนนี้ นะฮะทั้งมี3,300นะครับโอ้รวยมากอ่ะก็คือยังไม่ออกของด้วยนะฮะพี่แกนะผมเขาจะออกอะไรอาจจะออกเป็นคาถาฟ้าหรือเปล่านะฮะจังหวะนี้ดิจิแนเข้าวิสเลเยอร์ฮะแต่วิสเลเยอร์โดนด็อกเข้าด็อกก็โดนแม็กมัดเข้าครับมีการ buyback มาครับผมแต่ว่าก็ยัง warp ไปไม่ได้อยู่ดีนะฮะโอ้โหออกวอร์ดมาเต็มเลยนะครับผมไม่ต้อง warp ไปแล้วมั้งฮะ อยากจะถามว่า buyback ทำไมนะผม <laughs> ก็คงจะรอขึ้นบ้านเลยอ่ะเอาโอเคครับเอาบนก็เอาบนมา บนก็บนฮะเอายิงไปฮะยิงไปดิเอาดิยิงไปสิ คงคีบอย่ามาเก่านะครับกด skill 3ด้วยโคตรจะเท่ นะฮะแม่ จิ้ว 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 สบายชิววันนี้ นะครับผมสกอร์ตอนนี้ห่างกันแค่10ตัวเท่านั้นนะฮะผมบอกเลยว่าโอกาสชนะนี่ กองอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับวิ่งแบบนี้แทงป้อมหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะแหม วิ่งมาไวกว่า creep นึกว่าจะแทงป้อมนะฮะโอเคพี่ทีมเราก็ยังไม่ประมาทนะยังไม่ขึ้นบ้านนะฮะเป็นผมขึ้นไปแล้วนะครับผมแบบสุดตัวสุดใจไปเลยนะฮะ ต้นไม้นี่เก็บไว้ใช้ยัน late game นะ <laughs> โคตรจะเถื่อนพี่คนนี้ ซื้อทีเดียวคุ้มเลยนะฮะ โอเค เอาฮะป้อมได้อยู่แต่ตอนนี้ก็จะต้องดูกันว่าจะต่อหรือไม่ต่อนะฮะวิสเลเยอร์ได้มาเป็นบราวน์ไอแล้วตอนนี้ นะครับผม เอาวางของฮะ ต้นไม้มึงสำคัญที่สุดในชีวิตมึงแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหถึงขนาดวางของอย่างอื่นเพื่อจะเอาต้นไม้เก็บไว้อะ ต้นไม้คือของรักของข้า โอเคเอาไอสัตว์แม่งขายทิ้งเลยพอพูดปุ๊บขายทิ้งปั๊บเลยนะเหมือนทีมเราจะตายนะครับผมเมื่อกี้นะมี one shot เข้าไปนะครับผมตัวอะไรวะเฟดนี่ว่ะเฟดตอนนี้ฮะยังไงก็ไม่รอดครับผมโอ้ทีมเราแยกอะไรวะแลกกันไปนะครับ 1-1 ฮะทำไมไม่ตามแอคไปวะเอาละครับผมจังหวะนี้พี่ปักวอร์ดไปหนึ่งทีครับอ้าวได้ไปอีกตัวหนึ่งฮะวิสเลเยอร์โดนยิงอยู่อ้าวยิงหน่อยทีครับ ยิงหน่อยยิงหน่อยอีกทีอีกทีสวยยิงไปดิ แต่จังหวะนี้นี่บาแลกซะแล้วมั้งฮะบาแลกแล้วมั้งฮะพอแล้วครับมันได้นะครับแหมใจเย็นๆเนาะ รู้ว่าหิวรู้ว่าหิวนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องตีบ้านนะก่อนนะฮะ โอเคใจเย็นเนาะนั่นไงโดนแล้วฮะเรียบร้อยไม่น่ารอดแจ๊ะยิงแจ๊ะแรงมากฮะน้องแม็กบอกว่าโดนมาอ้าวมึงไม่รอมันเข้ามาค่อย stun แล้วเพื่อนเอาฮะตอนนี้ยังสู้กันอยู่ยังบวกกันอยู่ฮะอ้าวมุดเข้าไปฮะมุดเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนสะบัดฮะโดนสะบัดอุ้ยอุ้ยจะตายเพราะสะบัดหรือเปล่าอุ้ย stun ออกมาได้สวยฮะ แล้วก็ blink ออกไปฮะแม็กมัดคนนี้ step นี่ระดับ pro player นะฮะ แม่ ตังค์ตอนนี้อยู่ 2,500 นะครับรวยมากนะฮะแต่ว่าจะออกอะไรออกอะไรนะฮะต้องดูอีกทีนะครับผม สถานการณ์ก็โอเคอ่ะผมว่าโอเคนะชนะง่ายๆเลยแบบนี้ นะครับก็เป็นผมอเลยเนี่ยทีมมันไม่มี carry มาเล่นกับเราแล้วเนี่ยโหด็อกก็เก่งอยู่ตัวเดียวใช่ไหมกบนี่เป็นกบย่างไปแล้วนะตอนนี้คืออะไรก็ไม่รู้ผมแทบไม่เห็นกบเลยนะมังกรนี่ก็บินไปบินมาไม่เกรงใจพวก warp เลยนะครับผม บินไม่พอแม่งเสือกเปิด map ด้วยนะคือถ้าใครโดนมันบินผ่านแม่งก็เห็นเลยนะฮะโคตรจะโกงอ่ะโกงที่หายเลย โอเคตอนนี้ regen นะครับโอ้มันจะเสีย rune ไปฟรีๆเลยนะฮะ rune นี้นะครับผม ป๊าบนะครับ <laughs> กดทำไมอยู่ในบ่อนะฮะตอนนี้ยังไม่อยู่ยังไปดูนมสาวในเฟซอยู่นะฮะไปดูเขาไลฟ์สดโป๊เปื่อย <laughs> ไม่ใช่นะ เลื่อนดูใน feed นี้เนี่ยเจอจริงจังเลยนะแต่ผมเป็นคนดีผมไม่เคยเข้าไปดูเพื่อนเขาบวกกันไปแล้วฮะเพื่อนเขาบวกกันนะครับยังไม่รู้ตัวนะครับผมเอาไงฮะ warp ลงมาป้อมฮะตอนนี้จะช่วยวิสเลเยอร์ตัวน้อยได้หรือเปล่าครับผมเอาละฮะตอนนี้มังกรมาสวยฮะยิงเข้าไปดีฮะจะยิงใครกันแน่หลายใจเหลือเกินฮะโอ้โหตอนนี้กดเขียวไปนะครับผมผีหน่อยไหมเอาผีหน่อยไหมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยดูตัวมึงด้วยเฮ้ย มึงเห็นได้ยังไงวะ มึงเห็นได้ยังไงมึงใช้โปรแกรมโกงเกมป่ะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ชิบหายมันเห็นได้ไงวะ ไม่เป็นผมไม่เห็นเลยเมื่อกี้ผมจะชอบแบบให้ตัวผมนี่มันอยู่แบบกึ่งกลางจอนะครับผมจะได้รู้เรื่องนะครับผมว่า อะไรมันเป็นยังไงนะตอนนี้มึงจะออกของอะไรเนี่ยเฮ้ย 3,000 ตังค์มึง 3,000 นะเพื่อนโอ้ยังจะออกวอร์ดมาอีกนะนี่มึงใจจิตใจทำมาด้วยอะไรเนี่ยโอ้ โคตรอะเอาเรื่องเอาเรื่องนะฮะ โอ้ 3,200 นี่ผมเห็นเงินจำนวนนี้ไม่ได้นะต้องรีบออกของนะครับผมว่าพี่แกออกวอร์ดนะฮะคนนี้นี่สุดยอดจริงๆนะฮะเอาดิ ยิงเข้าไปฮะ โอเค การจะออก item ของพี่แกนี่ไม่มีใครคาดเดาได้นะครับผมเอา warp กลับบ้านไปแล้วฮะ โอเคเราจะไปออกของก็ได้ นะ ไม่ฮะมาเติมเลือดเฉยๆโอ้เกาะเดียวเอ้ยเจาะเกาะอันเดียวนี่อยู่ได้ทั้งเกมนะครับผมพี่แก ลืมดูเงินนะฮะ มึงมีเงินเท่าไหร่มึงมาอวดอะไรแต่มึงมีอยู่1,000 เดียวเนี่ยนะ อะถู มีตั้ง 6,000 นะฮะคนอื่นเหรอ 6,000 หรือ 600 ฮะ <laughs> อ๋อมันอาจจะเป็นของมันแหละฮะแต่ว่าแบบซื้อของไปแล้วเมื่อกี้อะไรอย่างงี้ นะดูสิจะออกอะไรต่อนะฮะวอร์ดมาอีกแล้ว ซื้อมายังไม่ได้เอามาใช้นะครับผม โอเค เวลาคีเพื่อนนี่โคตรเร็วเลยมึง แย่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  นะครับผมตอนนี้ก็เรื่อยๆนะครับฟาร์ม เฉื่อยชานะฮะไม่มีอะไรมากแต่ตอนนี้มีรู้สึกจะติ๊กเลนกลางเข้าไปนิดนึงแล้วนะฮะผมเอาคองอันอ้าวเจอวอร์ดฮะ ตีเร็วเหลือเกินลูกน้อยน่ารัก รู้สึกจะเอาของใช่ไหมเมื่อกี้บอกว่า จะเอาของนะฮะเอาก็เอาไปสิครับ น้องไนโตรเราไม่มุ่งฝ่ายใดนะครับผมของแม่งยังไม่ออกเลยพี่แกโหดมากคนนี้ธรรมดาซะที่ไหนฮะ นี่ปักวอร์ดครับทั่วราชอาณาจักรครับผม
The darkness is attacking one of your structures.
ของไม่ออกครับคนนี้ ตีไปดีฮะคงคองเนี่ย ป้อมล่างแตกครับผม
Legion Tower
น่าจะได้เห็นไฟใหญ่ๆหลังจากนี้แล้วล่ะฮะ
has found.
ไปเก็บไปว่าไนโตรนี่เองครับไม่ใช่ขายใจจังหวะนี้ครับผมเฟดเข้ามา stun 2สวยฮะโดนโคเด็กเข้าไปเหมือนจะตายแต่ว่ารีเจเนเข้ามาสวยโอ้โหตาย2ครับเจอ one shot เข้าไปจังหวะนี้ครับผมดีไฟเลอร์จะทำยังไงฮะตอนนี้ไนโตรกูเกิดมานะไนโตรยังโดนเสกเป็นกบย่างอยู่ฮะตอนนี้ไม่น่ารอดหรือเปล่าโอ้โหโดนดึงจบเลยครับทีมเราตายไป2ฮะ เอ้ย3ดิกำลังจะตาย4ด้วยแล้วฮะเพราะว่า อะดรีนาลีนใกล้ตายแล้วนะครับผมโดนเฟดไล่มาอยู่โดนหวดไปทีนึงแต่ไม่โดนฮะ
The darkness is attacking one of your structures.
ไนโตรเอ้ยไม่ใช่ฮะ อะดรีนาลีนสู้หรือเปล่าอุ้ยไม่รอดนะครับผมเอาแล้วครับทีมเขาตายไปแค่ตัวเดียวเองนะฮะอ้าวแต่ว่ามังกรจังหวะนี้บินเข้ามาถ่วงเวลานิดหน่อย แต่1-2มันจะไหวหรือเปล่าฮะแต่ดูจากเลือดแล้วนะครับรีจินแนไม่ไหวแล้วนะครับผมเอายังไงฮะตอนนี้3-1โดน stun เข้าไปอีกทีนึงมังกรฮะบินไปป้อม2ไหมบินไปป้อม2ไหมยังงงอยู่มังกรบอกไปแล้วกำลังเลงอยู่ขอป้อม2ได้ไหมอ้าวโหบินมาพอดีเป๊ะครับผมโดนเสกไปอีกทีหนึ่งฮะโอ้โหบินมาเพื่อเป็นกบย่างนี่เองจังหวะนี้โดน stun เข้าไปอีกทีหนึ่งตีกันไม่เข้าเลยมันจะตีกูทำไมเอาโคเด็กใส่กูอีกนะฮะเอามังกรยิงไปสิมังกรยิงหน่อยมังกรยังงงอยู่ มีพวกมึงนี่อะไรเนี่ยมึงไม่ให้มังกรกูทำอะไรเลยเหรอ
The darkness is attacking one of your structures.
โอ้ใจร้ายมากนะฮะ ยังมี buyback อยู่ฮะแต่ว่ามันยังไม่ buy ครับเพราะว่าเวลามันยังได้อยู่นะแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกมังกรนี่จะโดนลุมสกรรมอย่างหนักเลยนะฮะ 3-1 เลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหเอาอะไรไปรอดนะฮะเอารองเท้า warp ได้อยู่มั้งฮะ
No cake for you.
เอา warp ฮะ warp สิครับ warp สิครับน้องแม็ก น้องแม็กฮะเสียบน้องแม็กเข้าไปหน่อยฮะเดี๋ยวพี่กูไม่สนใจน้องแม็กเลยตอนนี้มาฟาร์ม creep ก่อนนะฮะ <laughs> กี่ชุดว่าเอาจังหวะนี้มึงโดนอีกแล้วฮะ น่าจะต้องได้ buyback อีกรอบหนึ่งนะฮะ หอมฉุยครับหอมฉุยนะครับผมมังกรก็น่าจะ buy ได้นะฮะถ้า buy ยังไม่หมดนะ คือต้อง buy แล้วล่ะถ้าไม่ buy นี่ barrack แล้วนะครับผมตอนนี้ นาตังมีอยู่จะ 5,000 นี่มีใช้เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะฮะ ต้อง buy แล้วครับพี่น้องทุกคนนะต้อง buy ครับผม
One of your structures.
ยังไม่ buy ด้วยนะครับยังยิงอยู่นะตอนนี้เฮ้ย เฮ้ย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 เอามาแล้วครับมังกร buy นะฮะ โอ้โหแค่ ulti ของไอ้นี่ก็คือจะตายอยู่แล้ววิดเลนะครับผมโอเคจังหวะนี้เข้ามาสวยฮะเป่าไปหนึ่งทีครับผมยังไงฮะเอา buyback มาแล้วครับผมคิดได้ช้าไปหน่อยนะครับแบ็คมัด ulti เข้าไปฮะ เกี่ยวใครไปได้ไหมกูไม่เห็นนะครับผมมันจะเกี่ยวริจินาได้นะฮะโอเคป้องกันบ้านได้อยู่นะฮะตอนนี้บินเข้าไปป้อมกลางครับแต่ว่าตอนนี้เป่าเข้าไปเจอใครเจอใครจะเอยังไงอ้าวมันหายไปแล้วฮะไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเคจังหวะนี้ต้องดันส่วนแล้วฮะพี่กูห่วงคลิปเหลือเกินมึงจะเอาตังค์ไปทำไมวะมึงก็ไม่ซื้อของเนี่ยไอสัตว์มึง buyback ไปหมดแล้ว เพื่อนเอ๋ย กดบัตรชลิดด้วยนะฮะของชิ้นเดียวนี่ใช้ยันจบเกมนะครับผมพี่แกคนนี้นะผม one shot เข้าไปฮะโดนใครไม่รู้ครับผมนะว่าขอให้มันตายเถอะเราจะได้ชนะนะฮะดีไฟเลอร์ฮะล้มไปหนึ่งศพครับผมเอาจังหวะนี้เอาเฟดห้าวครับแบบนี้ไม่รอดแน่นอนเรียบร้อยฮะ <coughs> อุ้ยทำเป็นเล่นนะครับเขากรอบทองนะครับผมคนนี้นะฮะ เอาดิตอนนี้ยังไงวะทีมเขาตายไป3นะฮะต้องได้ barrack แล้วแหละฮะ อ๋อเขาพี่เขายังไม่เอาครับพี่เขาจะมาซื้อยาก่อนนะครับผมใจเย็นๆเนาะ ซื้อวอร์ดมาด้วยนะฮะ โอเครู้สึกทีมเขาจะ buyback หรือเปล่า นะครับผมเฟดเข้ามาสวยฮะเฟดนี่แหละที่ buy นะครับผมเอาจังหวะนี้โดนพายุไปอีกดอกโอ้โหมังกรเลือดหายฮะ ตอนนี้เอาแล้วฮะผมจะจบเกมแล้วหรือเปล่าต้องยิงสู้อย่างเดียวแล้วครับไม่งั้นแพ้แน่ๆ นะผมเป็นผม warp แล้วเนี่ยโอ้ จบเลยฮะ double tap เข้าไปนะครับผมตอนนี้ตังเยอะไปก็ buyback ไม่ได้แล้วนะฮะ ผ่านไปแล้ว36นาทีนะครับผม ทีมเขาจะมาเอา barrack เลยหรือเปล่านะฮะก็ต้องดูอีกทีนะครับผมแต่ว่า2ตัวเนี่ยอยู่เลนกลางกับเลนล่างแล้วนะฮะถ้าดันมาก็อาจจะทันก็ได้นะครับผม มันกะมาพร้อมกับ creep ไงเพราะว่า creep มันตีแรงนะครับ เอาว่ามาล่าง3แบบนี้น่าจะดันป้อมล่างนะฮะโอ้ กัน2ตัวด้วยนะครับน้องกรไม่น่าจะ buy ได้แล้วนะครับเวลานี้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ถ้ามังกร buy ได้ก็น่าจะไหวอยู่นะผมไม่แน่ใจว่ามังกร buy ครบไปหรือยังนะครับพี่แกนั่นไงฮะเอาละฮะยังไงครับผมเหมือนใครจะโดนหรือเปล่าเลนล่างฮะ กูก็ดูจากใน minimap นี่แหละนะ ป้อมแตกไปแล้วนะครับไม่มีใครวิ่งไปกันเลยแบบนี้แตกชัวร์ครับ barrack หนึ่งทาง ชัวร์ นะฮะ เรียบร้อยนะ <laughs> โอเคมาสักที นะครับ ยังไงเอาวอร์ดนะฮะวอร์ดทั้งเกมครับผมตอนนี้ยังไง ย่อไปหนึ่งที stun หนึ่งหนครับอะดรีนาลีน ulti ไหมอะดรีนาลีนบอกชังกันเฮดวิ่งมาวิ่งมางงเลยฮะ ของยังไม่ออกด้วยตอนนี้เอาฮะโอ้โห นะผมบวกกันหน้าบาแลกฮะตอนนี้ยังไงวะ ยังไงเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นครับใจเย็นซื้อมาเป็นชังกันเฮดนะฮะ เข้าใจคิดเข้าใจคิดครับผมเอาฮะไล่ยิงอยู่ฮะไล่ยิงมันสุดขอบจอแล้วครับผมโอ้รู้สึกจะปิดตำนานไปนะครับรู้สึกจะโดนเฟดจึ๊กๆอยู่ตอนนี้สู้หน่อยโอ้โหกดชังกันเฮดสู้เลยทีเดียวนะผมแต่ตอนนี้เนี่ยใครวิ่งมาหลังว่าเฟดนี่เองจะใครเล่ายิงเข้าไปดีแล้วมึงจะหนีมันทำไมล่ะเพื่อนมึงเขาวิ่งเข้าวอร์ดฟ้าสิครับผมเอาวะตอนนี้ยังไงโอ้โหโดนลุมสกรรมรอบ8ทิศนะฮะยังไงยิงก็ตายแม่งกดเบนเมลเรียบร้อยฮะไม่รอดฮะมังกรบินเข้ามาครับผมมังกรโดนลุมสกรรม 3-1 ฮะจะเอาอะไรไปรอดวะจะเอาอะไรไปรอดมังกรบอกกูก็ไม่กลัวเหมือนกันว่ะเอาดีมีการโหวต concede ไปนะครับผมเอาจบเกมแล้วนะครับโอ้ซะอย่างนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่งดงามอีกเกมหนึ่งนะฮะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่รับชมตั้งแต่ต้นยันจบนะครับก็ถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel rik cast game ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ